หนึ่งสองสามไป เอ้า เข้าไป ตาตาแล้ว หนึ่งสองสาม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เร็วเร็วเร็ว
อันใหญ่โพด หักหักหน่อยๆให้มันเนี่ย
อ่ะ หนึ่งสองสามไป ไปโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ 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 หาบมาเบิดจะเป็นอย่างงับเอา มาเร็ว โอ้ขี้ข้านเราไปจอดฮอด ไปว่างสวนยางปะ
พอละพอละ
เร็ว หนึ่งสองสามไป ไปโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เมื่อยแล้ววันนี้ ไปเถอะไป ไปย่างไปบนสวนยาง
ขึ้นมาบักหลาแล้ว
ไปไป
อ่ะ
ถ้าจอดรถดีๆเนี่ยถ้าจอดเที่ยวนั่งอยู่ด้วยนี่